ว นี่มันตัวโอ
หยุดก่อนลิต้าหยุดก่อน เดี๋ยวนี่
โชว์ตัวโอให้ดูหน่อยค่ะ ว้าวใจะเย็นค่ะ อย่าแย่งกันนะคะเด็กๆ
อันนี้เกลือหวานจืด
โอ้โห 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 สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ของเล่นนี้มันสนุกยังไงคะ อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ มันมีเสียงใช่ไหมคะ
มันมีเสียง
แล้วก็เอามาต่อกันได้ เอาในต่อแล้วหนึ่ง
เอามาต่อกันได้
โอ้สวยมาก
ค่ะ
อู้ทำเป็นเข็มขัดได้ด้วยให้เข็มขัด คนนี้ต้องเอานี้มาไว้ข้างหน้า แล้วก็
แล้วกลายเป็นวงกล่มเลย
ใช อย่างนั้นแหละ คนนี้ได้ไหมคะ อ๋อเขมวหน่อยค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ว้าว เข็มขัด สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก เป็นสร้อยข้อเท้า